ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีชุมทางทุ่งสงก่อนที่ รถด่วน 84 จากต้นทางตรังไปทางกรุงเทพจะเข้า มาหยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงทางครั้งใหญ่ไป ในเส้นทางสายนี้นะครับ ช่วงทุ่งสงตรังกันตังก็ทำให้รถทำเวลาดีขึ้นนะครับ อย่างวันนี้ก็เข้าก่อนเวลาเกือบ 20 นาทีเลยครับ ซึ่งอันที่จริงถ้า การรถไฟนะครับ เอา เวลาตรงนี้นะครับไปชดเชยกับ การเสียเวลาช่วงก่อสร้างทางคู่นะครับ ผมก็คิดว่ารถไฟน่าจะตรงเวลาวันนี้ เพราะอย่างขบวน 84 เนี่ยต้องมาจอดรอเวลาออกที่ทุ่งสงนะครับ บางครั้งเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างวันนี้ก็ เข้ามา 18:40 ครับ แต่ออกจริงทุ่ม 1 นาที มีเวลาจอด 20 กว่านาทีเลยครับ ได้อัลสตอมทำขบวนมานะครับ เป็นอัลสตอมหมายเลข 4118 นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสง ขอให้ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่ 1เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 84 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเลขที่ลงมาแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นตำแหน่งที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ก็ขบวน 84 นะครับ เป็นขบวนที่ คน Thungsong นิยมใช้บริการมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารจะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก รถมาก่อนเวลานะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ๆเวลาก็จะมีผู้โดยสารที่มาใกล้ๆเวลามาขึ้นอีก ซึ่งเมื่อรถไฟมาถึงก่อนเวลาก็ จะออกตามเวลาจริงนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารที่ จองตั๋วมาแล้วมาใกล้ๆเวลา ก็อาจจะมาขึ้นรถตอน ที่รถจะออกได้นะครับ ซึ่งจากคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำ ให้ทราบว่า ควรจะมารอรถก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสอยู่หลายครั้งนะครับที่ รถไฟจะเข้าก่อนเวลา ซึ่งถ้าไม่ได้เผื่อเวลาไว้ก็อาจจะตกรถได้นะครับ ซึ่งการตกรถในกรณีนี้ก็จะไม่มีการชดเชยอะไรให้นะครับ เพราะเนื่องจากเป็น ความผิดพลาดของผู้โดยสารนะครับ ฉะนั้นถ้าไปนไปได้ก็ควรเผื่อเวลาไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตตัดจบคลิป ไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจาก ผมมีโปรแกรม จะเดินทางไปกับขบวนด่วน 84 นี่แหละครับ ลงบ้านโป่ง ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนรถเคลื่อนออกนะครับ เนื่องจากอยู่ตู้ หน้าล่าเลย ก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะเป็นรถแอร์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านด้วยครับ ช่อง Banpong Station ช่วงนี้มาทัวร์ใต้แล้วครับ แล้วก็เดินทางกลับ กับขบวน 84 รถนอนปรับอากาศที่ชุมทาง Thungsong นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายคลิปก็จะพาขึ้นไปดู ที่นอนรถ แดวู รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งในอดีตก็เคยพ่วงในขบวนสำคัญ แต่เมื่อมีรถนอน CIR ใหม่ก็ นำมาพ่วงบริการให้กับรถด่วน 83 84 85 86 เป็นหลักนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ มีที่นอนกว้างนะครับเรื่องขึ้นชื่อในเรื่องของความกว้างของเตียง ขึ้นไปชมข้างบนกันหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถแล้วนะครับ ตามกำหนดเวลาออกทุ่ม 1 นาทีนะครับ นี่ก็ยังเหลือ เวลาอีก ราวๆ15 นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่ารางรถยัง จอดรอเวลาออกอยู่อีกนานเลยครับ ทั้งจริงตอนนี้ก็เรียกว่าพร้อมออกแล้ว ครับผม นี่ครับเตียงค่อนข้างกว้างเลย ก็ขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนละครับนี่แหละครับเป็นความกว้างภายในรถนะครับ